มันทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะว่าเราเล่นอยู่ในโหมด hard ตาย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้ฮะเรามาเล่น map ผจญภัยนะฮะ เอ่อ map parkour ก็ได้ฮะ ที่มีชื่อว่า Moving Snake นะฮะ ซึ่งเป็น อ่า มันจะเป็นทางเดินขยับขยับไปนะฮะ แล้วเราก็ต้องกระโดดตามนะฮะ รูปแบบ map นะมันก็จะคล้ายๆกับเซิร์ฟ MyPex นะฮะ เมื่อชาติที่แล้วนะฮะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วล่ะ นะฮะ Welcome to Snake Parkour map นี้สร้างโดย The Dev Crew นะครับ เอ่อ ตรงกลางนี้มันมีอะไรไหมจึ๊บ ไม่มีอะไร แล้วมันให้เรามาทำเพื่ออะไร อ่ะ เรากลับไปยังนะจุดเริ่มต้นฮะ ปุ่ม start อยู่นะจุดเริ่มต้นฮะ โอเค setting อ่ะไปดู setting กันนิดนึงสำหรับครั้งนี้ผมยังไม่ได้ลง Optifine นะฮะ Hard Normal Easy Normal ฮะ ขอบคุณฮะ อุ๊ย อ๋อ <laughs> ขอ normal แล้วกัน อ่ะเราลองลองไป hard ดูก็ได้ โอเคฮะ ฝีมือคนไทยน่าจะ parkour กันเก่งอยู่แล้วฮะ about เกี่ยวกับ อ่ะก็น่าจะเป็นว่าใครสร้างบ้าง อ่านั่นแหละฮะ จุงจิงชงเชงชงเชงชง โอเค Redstone Engineer กับ Design อ่ะ ไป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 เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ Start ฮะ Click right or click here to see how playing how to play อันดับแรก ครับ ครับ หนึ่งจุดสิบจุดสอง แหลกเม <laughs> เอาน่ากลัวเลยก็คือ คือคลิกขวาที่ Carrot and Stick ถ้าจะต้องการเกิดใหม่ประมาณนี้ อ่าโอเค อ่าช่างมัน แล้วมันเริ่มตรงไหนแล้วเนี่ย Setting อันนี้มัน how to play แล้วมันเริ่มตรงไหน level นี่ไง level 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 อ๋อ ตรงนี้ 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 โอเค โอเคโว้วเออไปก่อนนิดมีเลยโอเค ห้องไหนมันเปิดอยู่ เดี๋ยวขอเช็คก่อน แล้วไหนมันเปิดไหนมันปิดแล้วผมจะไปตรัสรู้ไหมอะปะโถ คือผมยังไม่ได้ลง Optifine ผมขอโทษ ติ๊กตอก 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 step in beacon color ช่องไหนก็ ช่อง ช่อง อ่าสีขาวก็ได้ฮะ ขาวใสสะอาดฮะ ไม่รู้อะ ติ๊ง ยังไม่เปิด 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 แล้วช่องไหนเปิดแล้ว อ๋อ ช่องแดงฮะ ผมขอโทษ ผมมองไม่เห็น ปะโถ มันมีกระจกไง มองไม่เห็น โอเค เริ่ม ปึ๊ด โอ้ยเลเวลหนึ่งโอเค เริ่มงูกันเลย ตึ้ง โอ้โห ว้าว โอ้มันเร็วอ่ะเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยมันเร็วมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางไงทางนั้นเฮ้ยอ่าทางนี้อ่าทางนี้ทางนี้ทางนั้นอืม โอ้ โอ้ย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  มันจะรีบไปไหนเนี่ยนี่ฮะคุณรู้หรือยังว่าอันนี้อะไรอะไรคือ snake parkour ก็คืออย่างเงี้ยฮะมันจะมันจะมีจุดอย่างนี้เราก็เล่นตาม โอ้นี่แบบ hard นะคือมันจะเร็วมากโอเคผมเข้าใจแล้วว่า easy กับ hard คืออะไรฮะอ่ะเรามาดูอันที่สองกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคฮะนี่ขนาดอันแรกแรกนะเนี่ยโดดแทบยังไม่ทัน โอเคฮะเลเวลสองเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในณจุดตรงนี้นะอู้ โอเคมันมาโอ้โห ลาก่อนโลก เอาใหม่ กิ้งกึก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  อ่ะมันตรงนี้เงือบอ่ะ เงือบอืมมันทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่าเราเล่นอยู่ในโหมด hard ตายคือใครที่ดูไม่ทันฮะคือบางครั้งมันจะมีตัวหลอกอยู่ คืออย่างตรงเนี้ยเออเราห้ามลงไปเพราะว่ามันจะขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็ยากมากๆอ่ะมาชึบแล้วเราก็ต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้ชึบโอเค อึ๊บอ่ะเฮ้อ่ะฮะเฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหกระโดดเป็นสองอันอีกอุ้ยรวมเป็นหนึ่งอันอู้โอ้โหวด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 อะไรเนี่ย มันเร็วไปนะ เดี๋ยวผมให้ให้โอกาสตัวเองอีกหนึ่งรอบฮะถ้ายังไม่ผ่านก็ผมจะไปปรับเป็นเป็น normal แล้วเพราะอย่างนี้มันเร็วเกินไปฮะคนดูก็ดูไม่ทันผมก็กระโดดไม่ทันเช่นเดียวกันนะอ้าวมันกระโดดมาเป็นสองส่วนอ่ะแล้วตัวนี้ก็รวมเป็นหนึ่งอันโอเคจืบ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 ไปเร็วเกินอ่าโอเคขึ้นมาขึ้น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 เร็วเกินโอ้ยเร็วเร็วเกิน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  ครับ ผมขอไปปรับเป็น normal นะฮะมัน ไม่รู้จะรีบไป ไม่รู้จะรีบไปตายที่ไหนบางงูมัน ซิ่งเหลือเกิน แล้วเราก็รู้แล้วนะฮะว่า hard มันยากยังไงฮะจริงๆผมรู้ฮะว่าหลายคนเล่น hard ได้ฮะ แต่ตอนนี้คือผมยังไม่พร้อมฮะ ตอนนี้มันยังง่วงๆสลึมสลืออยู่ฮะตอนเนี้ย กำลังเมาๆกับชีวิตอยู่ฮะการบ้านก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็เอาขอ normal พอแล้วกันฮะ เพราะว่าถ้า hard เลยเนี่ยคนดูดูไม่ทันฮะผมก็ดูไม่มันมันก็ช้ากว่าเดิมนิดนึงอะไรอะไรนะ อ่ะฮึบอ่ะตรงนี้อ่ะกระโดดเยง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 คือมันจะต้อง คือถ้าสมมุติแบบ hard เนี่ยฮะมันต้องวิ่งอ่ะเพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันจะไม่ทันหรอกโอเคลงมาตรงนี้จื๊บขึ้นมาตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่ทันเนี่ยโอ้ยมันจะไม่ทัน โอเคฮะตรงนี้เราต้องรอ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 ฮึบไปตรงนี้อ่ะ อึดโอเคโอ้โห ตุ๊ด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 ตายแมวเอาใหม่กันอีกรอบหนึ่งฮะเกือบแล้วอะดูเห็นแบบมันจะชอบแบบ หลอกเราแบบให้เราลงไปจริงๆมันห้ามลงอะไรประมาณเนี้ยฮะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ฮะโอเค หลายๆคนอาจจะเริ่มเล่นเป็นแล้วนะฮะเป็นไงฮะไปโหลด map ได้ฮะโหลดได้ที่ลิงก์คำอธิบายด้านล่างวิดีโอฮะโหลดฟรีฮะไม่เสียตังค์เฉพาะ พี ซี เฉพาะคอมพิวเตอร์เท่านั้นฮะใครที่เล่นในมือถือถามหน่อยเถอะคุณคิดว่าคิดว่าจะเล่นแบบนี้ในมือถือได้เหรอโอ้โห จะบ้าโดดก็โดดกันยังจะไม่ทันเลย โอเคฮิป บางบางคนนี่แบบส่วนใหญ่จะชอบเล่นในมือถือกันอ่าโอเคฮะหนึ่งสองสามอืด Let it go Let it go ผ่านแล้วสำหรับเลเวลที่สองไม่เลวนะครับสำหรับ เราขอเล่น normal กันต่อไปครับ คือผมขี้เกียจ วิ่งอะไร โอเคเลเวลสามเริ่มกิ้งโอเคฮะเริ่มกันตรงนี้อ่ะลงมาตรงนี้จึ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงมาตรงนี้อ่ะกึ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงไปตรงนู้นอ่ะกึ๊บถุย ครับ ฮะเอาใหม่ฮะ มันจะชอบหลอกลวงเราอ่ะมันจะลงมาตรงนี้ปุ๊บกระโดดไปตรงนี้อ่ะมันจะลงมาตรงนี้อ่ะกึ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวพอมันจะออดออดจะจริงใจไปตรงนู้นปึ๊ดอ่ะวิ่งมาตรงนี้ปึ๊ดอูดปูดปูดปูด รอรอรอโอเคเฮ้เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยอ่ะโอเคอ่าฮะอ่ะแล้วเราก็ลงมาตรงนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงมาตรงนี้อ่ะแล้วมันก็จะเออมาตรงนี้อ่ะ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 ไม่ทันละไม่ทันละทันคือ อืดโอ้โห ไม่รู้นะมันไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้มันให้เรากระโดดยังไงแต่ผมก็ผมก็จะกระโดดอย่างนั้นแหละ โอเคสีเหลืองผ่านแล้วต่อไปสีเขียวฮะชิวๆฮะสำหรับบางคนบอกแล้วบางคนเล่น hard ได้คุณเล่น hard ไปเลยฮะ ผมเอาแบบ normal พอเพราะผมขี้เกียจวิ่งขี้เกียจตื่นเต้นเดี๋ยวหัวใจวายตายไม่เอาครับผมแก่แล้ว <laughs> เลเวลสี่ อ่าเริ่มออกไปออกไปแล้วฮะประตูที่ หนึ่งต่อศูนย์อ้าวเฮ้ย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 ปะโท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 โอ้ ยังไงล่ะโอเคฮะคือเรารอตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เงียบมาตรงนี้ฮะโอเคพอมัน อ่ะแล้วมาตรงนี้ อ้าทำไมอ่ะ ทำไงทำไงทำยังไงคิดไม่ออกอ่ะ โอเคตัวนี้ก็ต้องโดดอ้อมไปตรงนู้นแล้วจากตัวนี้ก็อ้อมมาตรงนี้มันไม่ได้เออมันไม่ได้จริงเออมันไม่ได้ ถ้างูมันยาวกว่านี้ก็ดี เนี่ยมันจะอ้อมมาตรงนี้อืดโอ้ได้แล้ว อุ้ย อุ้ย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 ตายแมว bye goodbye world <laughs> ลาก่อนโลกจริงๆเมื่อกี้ผมอาจจะกระโดดถูกแล้วก็ได้อ้าวเฮ้ยมาแต่คุย โอ้ยอ่ามาตรงนี้จุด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 เนี่ยมันติดไอ้บล็อกตรงเนี้ยอะโธ่ อ๋อ หรือถ้ามันไม่ได้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น easy ฮะโอเคฮึบมาตรงนี้อ่าเลย โอ้โธ่อ่ะด้านไหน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 โอเค Let it go งึบอืมติดบั๊กตรงนี้โอ้ อย่าให้บ่นเยอะฮะหิวหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะมาตรงนี้จุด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  โอเคอ่ะไปต่อฮะไปต่อไปต่อไปต่อโอเคฮะมาตรงนี้จุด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 มาตรงนี้กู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 อุ้ยอุ้ยมาไงต่อไงไงไงขึ้นขึ้นลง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 ตรงนี้โอ้โหโอ้โหมาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอุ้ย อืมอืมอืม ฮะเราต้องโดดไปข้างหน้านะอืดโอ้โห แยกเป็นสองแฉกอีกอ่ะขึ้นมาตรงนี้อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นสวยแล้วทำไงทำไงทำไงเข้ามาตรงนี้โอ้โหอ่ะอ่ะเราอ้อมอ้อมอ้อมไปตรงนู้นโอ้โห อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้นิดนึงอุ้ยผ่านแล้ว อุ้ยสนุกอือหือมันมากฮะ เราเลเวลไหนแล้วล่ะ สีเขียวแล้วใช่ไหมฮะต่อไปสีน้ำเงินฮะ เราจะไปกัน <laughs> กันแบบรวดเร็วมากฮะเลเวลที่ห้านะครับ เอ่อครับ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 ขอบคุณฮะ <laughs> โอ้ มันมันกวนกวนเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยโอเคฮะ โอเคมาตรงนี้อ่าโอ้โหไกลมากโอ้โหไกลมากอ่ะมันอ้อมมาลงมาตรงนี้มุดมุดโอเคฮะอืมอืมอืมหืม อุ้ยมันไล่เรามาแล้วมันไล่เรามาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห จืดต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 ืดโอ้โอ้แล้วไงต่ออ่ะว้ายรอด้วย <laughs> แม่งมันลงรูผมก็มองไม่เห็นโอ้โห อ่ะอ้อมฮะอ้อมแอนตาร์กติกฮะอืดอ้อมนิดนึงอ่ะแล้วขึ้นตรงนี้อ่ะ ปาด มาตรงนี้อ่ะลงลงลงปื๊ดมาตรงนี้อ่ะอ้อมมาตรงนี้อืดตรงเต็งตรงเต็งตรงตรงตึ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 งยูเทิร์นตรงนี้ฮะอ่าอ้อมใต้สะพานนิดนึงอ่ะลงตรงนี้รอตรงนี้รอมันไปถึงตรงนู้นปื๊ดขึ้นไปตรงนู้นปื๊ดมารอรอรออีกเอสอ่ะตรงนี้แหละฮะตรงนี้แหละแล้วมันก็จะลงไปลงไปลงไปนั่นไงเฮ้ยอืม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 ตายแมว ครับ ใครสนใจฮะอ่ะโฆษณาแล้วโฆษณาอีกสามารถโหลด map มาเล่นได้นะฮะถ้าใครที่คิดว่าเทพมากแบบ เราแบบเออเป็นเทพซ่าบวกอะไรประมาณนี้นะฮะเก่งแล้วก็เล่นโหมด hard ไปดีฮะขอให้มีความสุขฮะ อ่ะวิ่งให้ทันแล้วกัน โอเค อืมอืมอืม มาแล้ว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 รอบนี้ได้เว้ยได้เว้ยได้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 อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะโธ โดดช้าไปหน่อยฮะเมื่อกี้ อืม เฮ้ย โอ้ทำดีฮะ โอเค เฮิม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 ถ้ายังไม่ได้ฮะเราก็ไปเล่นกัน normal กันต่อไปฮะไม่ถึงไม่ถึงเล่นกันใน easy กันต่อไป อืม ยัง กดผิด อืม โดดเร็วไปหน่อยฮะวัยรุ่นใจร้อน โอเค โอ้ ไม่ไม่ไม่ ตึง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 ไม่รู้นะฮะว่าเบื้องว่าแบบนี้เขาทำยังไงแต่มันเจ๋งดิอ้าวอ้าวยังไงยังไง มันกวนเราอีกแล้วอะเอาเหอะอะ การที่จะเล่นแบบนี้ก็ต้องมีทั้งตินะฮะต้องมีตั้งต้องมีต้องตั้งติดีๆฮะ สติฮะสติอ่ะตั้งถุงกาววางสติให้เรียบร้อยนะฮะเออใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวตั้งถุงกาววางสติตั้งสติวางถุงกาว เออถูกแล้ว กำลังงงๆกับคำตัวเองอยู่อ่ามาตรงนี้อ่ะฮึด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 มันจะขึ้นไปแล้วเราก็ต้องลงตรงนี้อ่ะลงมาตรงนี้แล้วมันขึ้นมาตรงนู้นปื๊ดอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะลงไปตรงนู้นอ่ะลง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 ปึ๊บตรงนี้อ่ะอ่ะแล้วให้ให้ให้ใจเย็นดิใจใจเย็นสิวัยรุ่นใจเย็นสิวัยรุ่นงูจะช้าหน่อย อ่ะมาตรงนี้ตรงนี้ตึ๊ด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 ง่า ง่ามาแล้ว สีม่วงตรงนู้นไปแล้วยังฮะเราเหลือสีม่วงอีกฮะเมื่อกี้แบบสีฟ้าต่อไปสีม่วงฮะมีทั้งหมดกี่ด่านฮะสาม หนึ่งสามสามสองหกเจ็ดแปดเก้า สามหนึ่งสามสามหกเจ็ดแปดเก้า แม่ครับมีกี่สีอ๋อมีมากกว่านั้นโอเค นี่คือ คือด่าน สีม่วง แล้วมันดูอลังการมากมีสิ่งก่อสร้างด้วยให้ตายเถอะโอเคฮะเรามาเริ่มเปิดประเดิมกันเลยดีกว่าถึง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 อือหือเป็นการเปิดประเดิมประเดิมเป็นการเปิดประเดิมได้สวยงามมาก อ่ะอ่ะดึงดึงดึง เลยเราลงไปแล้วอ่ะได้อยู่ไหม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 ได้อยู่เว้ยไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> ลาก่อนโลกอันโหดร้ายบ๊ายบาย อ่ะรอมันไปอ่ะชึบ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 กึ๊บ ไม่ได้ฮะเริ่มใหม่เลยฮะ โอ้มันยากตั้งแต่กระโดดจำแรกแล้วอะเฮ้ยใจเย็นสิ รีบเหรอโอ้ ใจเย็น อ่ะ อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ทำไมอ่ะทำไมยังไม่ได้ อืม ทำไม มันมาตรงนี้ชึบอ่ะหนึ่งสองสามฮึบ วัดทำไมไม่ได้ทำไมตอนแรกเราได้ทำไมตอนนี้ไม่ได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น ครับครับงูงูหางหางมันไปแล้วอะตามไม่ทันจริงฮึด จ้า ครับ ได้แล้วเสมอไหร่จ้ะ เฮ้ย ฮัลโหล เราเราผมกระโดดผิดใช่ไหมอ่าหรือว่าเราต้องลงมาตรงนี้ขั้นหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วอ่ะอ่าน่านน่านนั่น อ่ะวิ่งเยอะๆฮะวิ่งเยอะๆวิ่งเยอะๆก็ไม่ผ่าน ห่วย ฮึ หนึ่งจึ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 งตืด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  เฮ้ยฮัลโหลทำไมมันไม่ผ่าน อ่ะมาตรงนี้เฮืดเฮืดเฮืดอึดเนี่ยทำไมมันไม่พอนะ โอเคฮะรอบนี้ผมจะลองปรับ เอฟ โอ วี หน่อยฮะมันบอกว่าสำหรับ parkour เราต้องปรับ เอฟ โอ วี นิดนึงนะฮะซึ่งผมก็ไม่ชินตาย ปรับ เอฟ โอ วี แล้วเหมือนเขาบอกว่าชีวิตจะสบายอ่ะผมก็ลองปรับดูก็ได้ฮะหนึ่งสองสามฮึบ สบายมากเลยฮะเพราะการการปรับ เอฟ โอ วี มันมันแค่เปลี่ยนมุมมองเฉยๆฮะมันไม่ได้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แต่อย่างใดโอเคฮะมันช่วยอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้โอเคฮะมาตรงนี้ลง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 ขึ้นไปอ่ะอ่ะแล้วทำไงต่อแล้วทำไงต่อแล้วทำไงต่ออ่ะด้านซ้ายอ๋อมีมีงูไปด้านซ้ายโอเคฮะเฮ้ยรอด้วย ต้องไปด้านซ้ายใช่ไหมฮะโอเคฮะเอาใหม่ฮะเมื่อกี้ผมไปด้านขวาอ่ะลองดูเตอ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  ตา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  ตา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  ตาตาตัว อะไรเนี่ย โว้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  <laughs> What the แมว เป็นเกมงูที่โคตรอินดี้เลยเตอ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 คือมันคิดจะ เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมอันนึงวิ่งขึ้นอันนึงวิ่งลงให้ตายเถอะ ใครจะไปตั้งสติทัน อ้าว แต่เนี่ยผมลืมกระโดดฮะสติไม่มีฮะ อ่ะหนึ่งสองสามฮึด หนึ่งสองสามฮึบ อ่ะฮะอ่ะ ไปด้านซ้ายฮะต้องไปด้านซ้ายฮะด้าน ครับ แล้วเราก็จะเริ่มหมดความอดทนสำหรับแมปนี้แล้วนะฮะหลังจากที่เราตายมาหลายรอบมากถึงแมปมันจะเจ๋งก็เถอะ อึ๊บ อ่ะมันไปด้านซ้ายยึบ อ่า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  โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคอ้อมโลกอ้อมโลกอ่าอ่าอ่ามาตรงนี้เฮ้ย water อะไรเยอะเออ แล้วว่าเราเร็วแล้วนะเรายังเร็วไม่พออีกเหรอ